别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。
เอาละก็ต้องสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ เดือนก่อนรายการนี้หายไปเพราะติดคลิปรถถังไทย แต่วันนี้เราก็ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ ซื้อไม่ซื้อกับ แซด สิบเก้า อี นั่นเอง ในยุคที่กองทัพจีนยังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากเทคโนโลยีเก่ามาสู่ยุคสมัยใหม่ เครื่องบินและรถถังอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า แต่สำหรับการรบภาคพื้นแล้ว สิ่งที่จีนยังขาดอยู่ก็คือเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประเทศจีนได้รับลิขสิทธิ์จากฝรั่งเศสให้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ เอส เอ สามหกห้า Dolphin ภายใต้ชื่อว่า Harbin แซด เก้า ซึ่งกลายเป็นเครื่องหลักของกองทัพบกและกองทัพเรือจีนอยู่หลายปี แซด เก้า ใช้งานได้หลากหลายแบบ ทั้งขนส่ง ลาดตระเวน ไปจนถึงการติดตั้งจรวดเบาเพื่อโจมตีภาคพื้น แต่มันก็ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่แท้จริง เพราะมันขาดทั้งเกราะ ระบบส่องเป้า และความคล่องตัวในสนามรบ ในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน จีนเริ่มโครงการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะ สอง สายพร้อมกัน สายแรกก็คือ ดับเบิลยู แซด สิบ เฮลิคอปเตอร์โจมตีหนักที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด และอีกสายหนึ่งก็คือ แซด สิบเก้า เฮลิคอปเตอร์โจมตีเบาสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ แซด เก้า ที่มีอยู่แล้ว โครงการ แซด สิบเก้า ถูกมอบหมายให้ Harbin Aircraft Manufacturing Corporation เป็นผู้พัฒนา แนวคิดของมันก็คือเฮลิคอปเตอร์สอดแนมติดอาวุธ มีขนาดเล็ก คล่องตัว ราคาถูก แต่ยังติด missile ต่อต้านรถถังและจรวดได้เต็มรูปแบบ แซด สิบเก้า นั้นถูกดัดแปลงจากโครงสร้างของ แซด เก้า อย่างมหาศาล ห้องโดยสารนั้นถูกเปลี่ยนเป็นห้องนักบินแบบสองที่นั่งติดกัน ข้างหน้าสำหรับนักบิน และข้างหลังสำหรับเจ้าหน้าที่อาวุธ หัวเครื่องถูกออกแบบใหม่ให้ลาดเอียง มีระบบกล้องอินฟราเรด กล้องทีวี และเลเซอร์วัดระยะ หางของเครื่องนั้นใช้ระบบ Fenestron หรือก็คือใบพัดท้ายในปลอกวงแหวน ซึ่งลดเสียงและลดความเสี่ยงจากกระสุนโดนหางโดยตรง เป็นเทคโนโลยีที่สืบทอดมาจากฝรั่งเศส ในปี สองพันสิบ แซด สิบเก้า ลำแรกขึ้นบินทดสอบที่เมืองฮาร์บิน และเพียง สอง ปีต่อมา มันก็เริ่มเข้าประจำการกับกองทัพบกปลดปล่อยประชาชนจีน แม้จะเป็นเครื่องน้ำหนักเบา แต่ แซด สิบเก้า ถูกวางให้ทำงานเคียงข้างกับเฮลิคอปเตอร์ ดับเบิลยู แซด สิบ โดยเจ้า ดับเบิลยู แซด สิบ จะทำหน้าที่โจมตีหลัก และ แซด สิบเก้า จะเป็นดวงตาและหูของสนามรบ บินนำหน้าและทำการสอดแนมชี้เป้าหมายให้กับฝูงใหญ่ แซด สิบเก้า สามารถติดตั้ง missile Blue Arrow เก้า ต่อต้านรถถัง จรวด ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร และ missile อากาศสู่อากาศ ที วาย เก้าสิบ มันไม่ได้มีเกราะหนา แต่มันมีเบาะกันแรงกระแทก ถังเชื้อเพลิงป้องกันการลุกไหม้ และระบบปล่อย chaff และ flare เพื่อต้าน missile นำความร้อน สำหรับกองทัพจีน แซด สิบเก้า จึงเป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์แนวหน้า ที่ทำงานใกล้พื้นที่การรบมากที่สุด หลังจากใช้งานได้ผลดีในประเทศ จีนต้องการที่จะก้าวต่อไปอีกขั้นหนึ่ง นั่นก็คือการส่งออก บริษัท เอ วี ไอ ซี จึงเริ่มต้นโครงการใหม่ในปี สองพันสิบห้า เพื่อสร้างรุ่นเฉพาะสำหรับตลาดต่างประเทศ และนั่นก็คือที่มาของชื่อ แซด สิบเก้า อี โดย E ด้านหลังหมายถึง Export แซด สิบเก้า อี ปรับโครงสร้างให้เบาขึ้น ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ลดต้นทุนการผลิต แต่ยังคงสมรรถนะใกล้เคียงกับรุ่นต้นแบบ มันใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู แซด แปด ซี สอง เครื่อง ให้กำลังราวๆ หกร้อยยี่สิบหก กิโลวัตต์ต่อเครื่อง มันมีเพดานบินสูงกว่า สามพันหกร้อย เมตร และสามารถติดอาวุธได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันสิบเจ็ด แซด สิบเก้า อี ลำแรกทำการบินทดสอบต่อหน้าสื่อและเจ้าหน้าที่ทางทหารจากหลายประเทศ จีนนั้นประกาศอย่างภาคภูมิว่า นี่คือเฮลิคอปเตอร์โจมตีลำแรกของจีนที่พัฒนาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ หลังจากการเปิดตัว เอ วี ไอ ซี พยายามผลักดันเจ้า แซด สิบเก้า อี เข้าสู่ตลาดเอเชียและแอฟริกา ประเทศอย่างปากีสถาน พม่า และบางประเทศในตะวันออกกลางแสดงความสนใจ แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลว่ามีประเทศไหนที่ได้ทำการสั่งซื้อและเข้าประจำการจริง ผู้เชี่ยวชาญบางรายนั้นมองว่า แซด สิบเก้า อี ต้องเผชิญกับคู่แข่งอย่าง ที หนึ่งสองเก้า ของตุรกี เอ็ม ไอ สามสิบห้า ของรัสเซีย และ เอ เอช วัน แซด ของอเมริกา เครื่องเหล่านี้มีประวัติการรบจริง และระบบสนับสนุนที่ครบเครื่องกว่า อย่างไรก็ตามสำหรับจีนแล้ว แซด สิบเก้า อี นั้นยังเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพราะมันคือก้าวแรกของอุตสาหกรรมอากาศยานจีนที่ประกาศตนในตลาดเฮลิคอปเตอร์โจมตีระดับโลกนั่นเอง สำหรับใน War Thunder ของเราเนี่ยนะ เจ้า แซด สิบเก้า อี ก็เป็นหอที่เล่นสนุกลำหนึ่งเลยแหละ นั่นก็เพราะว่า หนึ่ง มันมีขนาดที่เล็กและมีความคล่องตัวที่สูงมากๆ ทำให้การควบคุมเครื่องเนี่ยทำได้ง่ายสุดๆไปเลย สอง มันได้ทั้งจรวด บี เอ เก้า และ ที วาย เก้าสิบ ทำให้มันมีประสิทธิภาพต่อเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้น และมันยังสามารถบรรทุกเจ้า missile สองตัวนี้มาได้จำนวนมากอีกด้วยนะ ซึ่งแค่นี้ที่พี่พูดมาเนี่ยก็ทำให้มันเป็นฮอที่น่าเกรงขามอย่างมากแล้ว แต่มันก็มีข้อเสียก็คือ หนึ่ง มันไม่มีปืนกลภายในตัวเลย นั่นหมายความว่าเราต้องพึ่งจรวดในการกำจัดศัตรูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ด้วยตัวเครื่องที่เบาทำให้ต้องแลกมากับเกราะของเครื่องที่น้อยมากๆ สาม มันมี chaff และ flare ที่ค่อนข้างจะน้อย ทำให้เมื่อเปิดระบบ เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอส อาจจะทำให้ Counter Measure นั้นหมดภายในเวลาอันสั้นได้เลย และข้อสุดท้ายก็คือจรวด Blue Arrow มีระยะยิงที่สั้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งในช่วง บี อาร์ นั้นๆ แต่ก็นะ มันก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์พรีเมียมที่เล่นสนุกกว่าหลายๆลำอยู่ดี งั้นเราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า
江湖一笑难涛涛，红尘尽忘了，俱往影，何足言道？三千余笑笑不老，今世为
อะไรสักอย่างอ่ะ กูเรียนคันจีกูได้จีนเนี่ยตาตาเพียวเล่น
มันเป็นเว็บ
ไอ้เหี้ย
นักชีวิตประจำวัน
ตายแล้ว
ตึง
ไรสิ้นดีนะ
ไปเลยไปเลยวิสาจีนไปเลย ไปเลย Made in Chinese
ไม่ผลไม้ธรรมดา
เหี้ยเอ้ยตาย
เอ้ยเอ้ย
กูก็ไปทำนะ
เอ้ยตกใส่หัวตกใส่หัวนักบินเลยใช่หรือเปล่า ว้าว
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
จะได้ดูฝั่งนี้หน่อยดิฝั่งเซีย
เออผมยิงแพนเซียอยู่ผมยิงแพนเซียอยู่
それは確かですか？
แพน
ฮะ
โอ้ยไม่ใช่แพนเซียไอ้ไอ้นี่
ผมเล่นรัสเซีย
อ่า
เอ้ยเออแซมไค
ไม่
ถัง
ไทย
แซมไคแซมไค
แตก
ฮะ
อะไรวะบุ๊กเหรอไม่ใช่บุ๊กดิแซมไค
บ้าผมเล่นรัสเซีย
แซมไคอะแซมไคแหละมันหลบอยู่หลัง
ก็อยู่ใกล้ๆ
ตั้มเขาให้ เฮ้ยตัวเหี้ยเลยเฮ้ย อืม
ยังจะได้
บัก <laughs> เฮ้ยมันใช่ไหมเหี้ย บักซู
เรายิงกันแทบตายเพื่อนไม่
เบบี้
ออโต้
โอ้ยอย่าล็อกเพื่อนอย่าล็อกเพื่อนไอ้เหี้ย อ้าว
ว้าว
ตายรัว
จัดเซตสเตล
ถอยรัวๆยิงได้คุ้ม โหดจัง
เฮ้ยซูคอย <laughs> เอ้ยซูคอยเหรอ เฮ้ยไอทีหนึ่งสองเก้า ว้าวไอ้น้องคู่แข่งทางการค้าเหรอ
ผมสเตลอยู่ สเตลอยู่
Come on Come on ตั้ม เงา โอ้โหตัวใหม่ตัวไหน เฮ้ยไอไอรีวูกนี่วะ
ผมลงตัวไปถึงกันเลย
ไอไอรีวูกไอรีวูก
ฮะ
ตั้ม
<laughs>
มันว่ะ
ตายห่าเข้าเอ
ถ้าเกิด
โอ้โห ไอ้ยิงไม่ตายสักทีกูจะเอาคลิปนี้ไปลง
ไอ้ ตายที่ไหนวะ
เอ้ย target destroyed โอ้โห อมตะ
กูซื้อ เอ็ม หกสิบ เล่นยังดีกว่าไอ้เหี้ย เอ็ม หกสิบ เท่าไหร่วะ โอ้ยเหี้ยร้อยเจ็ดสิบโอ้ย
อย่าหาทำ
ห้า
ไม่ได้
สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้แม่งไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันจะได้ ปิดไฟเหรอ อะไร
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงไปแล้วเด็กกูก็ไม่เว้น บี เอฟ เว้ย เออสักกระดูน ก็จบกันไปแล้วนะกับคลิปเจ้า Z สิบเก้า อี โดยมันสนนราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบ Golden Eagle ถ้าใครจะซื้อมาเติม line up หรือเอามาเล่นมันๆนะนะลำนี้ก็สนุกใช้ได้เลย เอาล่ะ วันนี้เวลาของพี่ก็ได้หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ บ๊ายบาย